<coughs> มาใช้มันให้ครบๆมีช่อง ถ่ายทอดสดก็ใช้มันครบ <laughs> เออ ก็มาตอบไอ้คำถามที่ชอบมาถามนะชอบเหยียดหยามเรานะ แก่มั่งทำมาหากินบ้างอะไร กูเราก็ไม่เห็นในหน้าคนที่ว่าเราแก่มันเป็นยังไงนะแต่ที่แน่ๆเรารออยู่ <laughs> เรารออยู่ ไอ้พวก คือยังไงอะ ชีวิตเราเราก็ไม่เคยขอใครกินนะเราก็ไม่ได้ขอใครเขากินนี่หว่านะ บ้านเราก็อยู่บ้านเรา ข้าวเราก็ซื้อเรากินเอง ไอ้ห่าเราก็มีสองมือ สองตีนหนึ่งหัวเหมือนคนอื่นมีปากเหมือนกันเนี่ยแหละ เนี่ย แต่ก็เหมือนกันเนี่ยอย่าไปอะไรมากเลยพวกมึงอะไอ้ที่พวกว่ากูกันน่ะและอีกอย่างอะพวกด้อมส้มไม่ฉลาดหรอกโง่ พวกนี้โง่ถูกหลอกง่าย พวกนี้ถูกหลอกง่ายมันเราไม่ค่อยแยแสพวกมันหรอก <chuckles> คือ ที่เราแหย่ไม่ใช่อะไรเราพูดให้ฟังว่าอ้าวมึงให้มาคอควยควยอะไรเงี้ยมึงแดกควยมันเป็นอาหารเหรอวะพวกด้อมส้มจริงๆกูไม่เห็นว่าเป็นเรื่องหยาบคายนะกูพกปลัดขิกด้วย เรื่องมันตลกตลกอะมันขำๆอะ และอีกอย่างอะ ทุกอย่างอะเราพูดอะเรารู้ทันหมดอะ ที่ไปบอกไอ้ พรรคนั้นพรรคนี้พรรคเพื่อไทยเราแหมไป คุยกับเผด็จการบ้างอะไรพรรคเผด็จการพรรคเผด็จการเหี้ยอะไรพวกนั้นประชาชนเลือกเข้ามาทางนั้น ประชาชนเลือกเข้ามาทางนั้นน่ะ อะไรมึงวะ ไอ้อย่างเราก็พูดก่อนเนี่ยพูดอีกช่อง ช่องนี้เราไม่ค่อย ช่องนี้เราเป็นเรื่องตลกๆกันไปขำขันกันไปอะไรเงี้ยเราก็เลยไม่ค่อยนั่นน่ะแต่ว่าอีกช่องหนึ่งจริงจังแล้วบอกก็พวกมึงน่ะไปติดต่อกันมาหมดแหละ ทั้ง รวมไทย รวมอะไรที่ของไอ้โต่อะแล้วก็ของบิ๊กป้อมบิ๊กโต่อะทั้งนั้นแหละคุยทั้งนั้นแหละ คุยให้เปรอะไปหมดสวเขาไปคุยแบบแล้วเขาถีบออกมาด่าเขาก็ไม่คุยด้วยนั่นเอง อย่ามาพูดเลยว่าแหมตัวเองดีประเสริฐเลิศนั้นเข้าใจไหม อะไรช่อ แล้วผู้นำจิตวิญญาณของก้าวไกลอะนะ คณะก้าวหน้าอะไรเขาน่ะ ให้ลุงป้อมไปนี่ก็บอกแล้วเขาติดต่อ มีการแนะนำให้เสนอตัว ลุงป้อมเสนอตัวเนี่ยยกมือให้ด้วยนะ ก็เขาบอกแล้วว่า ให้ลุงให้ ตาป้อมเป็นนายกก็ดีกว่าให้เพื่อไทยเป็นนายกนะ ก็นั่นแหละนิสัยสันดานอะ เขาสลิ่มเฟสสองมันก็เรื่องจริงนะน่ะที่เขาพูดอะ ที่ไม่ใช่ใครพูดนะก็ช่อพูดเองอะก็ที่พรรคสลิ่มเฟสสอง สลิ่มเฟสแรกนี่รักกษัตริย์โอ้ยรักสถาบันมากใครว่าหัวกบฏได้ก็เขาก็ไม่สนใจ ไอ้เฟสสองนี่เกลียดกษัตริย์ <chuckles> ไอ้พวกอนุวีนั่นแหละไอ้นั้นไอ้พวกนั้นอาศัยกษัตริย์หาแบบ หาประโยชน์แหละ เธออ้างเหมือนเถอะ ก็ช่อเขาพูดอะไรมาหมดเนี่ยเขาไม่ต้องเกรงใจเขา14 ล้านเสียงเขาต้องเกรงใจอะไรครับประเทศไทยเขาไม่ต้องปิดบังตัวเองอยู่แล้ว14 ล้านเสียงอยู่เขาหมดอยู่ในกำมือเขาหมดแล้ว <coughs> ก็ไปหลอกมาว่า3,000 บาทเรายังแหย่ในช่องนี้นะช่องตลกนะชายทุกถิ่นกับช่องนี้บอนแบงค์เอ้ยอยากให้เป็นเนี่ยแต่เรารู้ว่ามันทำไม่ได้หรอกก็600,000 ล้านต่อปีมันจะเอาอะไรเอาเงินที่ไหนมา มึงช่วยเก็บภาษีเพิ่มมากูให้ไปรีดสูงสุดก็ได้แสนล้านขึ้นมาเอารีดได้สูงสุดได้แสนล้าน เงินก็จะเพิ่มขึ้นมาแสนล้านแต่แสนล้านน่ะคนรวยมันก็ไม่เอาด้วย มันไม่เอาหรอกมันก็ย้ายฐานหมด จะอยู่ทำไมล่ะ ภาษีมันก็เซ็นมันก็ใส่กันเต็มที่แล้วประเทศไทยอ่ะ คนจนมันก็โดนเก็บ 7% น่ะ อย่ามาพูดเลยหาปีงหลายแสนล้านเว้ยภาษีคนจนน่ะที่เสียที่ซื้อของกินกันเนี่ยไปดูแล้วมั่งแหกตาดูแล้วมั่ง อย่าพูดกูเสียภาษีกูเสียภาษีทุกเสียทุกคนแหละอย่าใบเสียภาษีกูก็มี ใบที่ว่าประจำบัตร เสียภาษีประจำตัวเราก็มีไม่มี คือบอกตรงว่าด้อมส้มอ่ะมันโง่มันหลอกง่ายพวกนี้มันหลอกง่ายคนแต่งตัวดีๆมาพูดจา ไม่ได้ไปเพชรกรุณพลอ่ะคุยกับไผ่ลิกอ่ะจัดแจงว่าเอ้ยคอลเซ็นเตอร์เปล่าไปติดต่อคุณเนี่ยไอ้ก็สสไม่มีแล้วเอ้ยไม่มีความหมายอะไรอ่ะ ขนาดสสมึงเองมึงยังดูถูกมันเลย มึงดูถูกมันเลยสสพวกมึงเองอ่ะไม่มีอะไรหรอกไม่มีค่าอะไรแบบว่ามันไม่ใช่ผู้บริหารไม่ใช่นโยบายพรรคอ้าว นะก็นี่ไงนิสัยพวกมึงเป็นอย่างนี้ คือนิสัยพวกมึงมันหาคนคบยาก ใครจะคบกันวะ โอ้โหเราบอกแล้วเราพูดไว้ตั้งนานแล้วมึง คบพวกนี้บอกเจองูแม่งอย่าไปตีงูตีพวกนี้ก่อนเถอะอันตรายกว่าเยอะ คดในข้องอกระดูกงอในกระดูกทั้งนั้นไอ้พวกเก่าไก่ ก็ดูอย่างสันดานด้อมส้มเนี่ยแม่งหยาบคายมากูก็หยาบคายได้ไม่เป็นไรหรอกเรื่องหยาบคายใครก็หยาบคายไม่เป็นกันบ้างล่ะ ไปดูหนังมากไว้เปล่า ไปดูพวกละครมากไว้เปล่าโอ้ยคนดีไม่มีใครเป็นคนดีหรอกในโลกใบนี้ ใครเป็นคนดีวะยุคนี้ ก็ มึงแรงมาก็ต่างคนต่างก็รู้หน้าที่ตัวเองว่าอ้าวไอ้ห่า ก็ข้าวก็ซื้อกันเองกินกันเองทั้งนั้นชิบหายจะไปนั่งกลัวอะไรกันอยู่ ไอ้คน14 ล้านคนมันใหญ่ตรงไหนวะเพราะว่ามันก็แยกบ้านกันอยู่ ความคิดใน14 ล้านคนไอ้เหี้ยมันก็14 ล้าน14 ล้านความคิด มันไม่มาคิดเดียวแบบเดียวกันหมดอ่ะมันถูกหลอกไปบางครั้งบางคราวเนี่ยแต่ว่าก็บอกแล้วยิ่งมากวันนะ พูดว่า TikTok อ่ะยิ่งมากวันคนมันก็ไอ้เหี้ยมันทำไม่ได้ไปฟังรอบๆด้านมันทำไม่ได้นี่หว่าจะทำได้เหี้ยอะไร เกิดมาก็ได้เงินเท่านั้นเท่านี้แล้ว 2,000 3,000 เกิดมาแล้วบอกโหยันอายุเท่าไหร่เท่าไหร่ไปยันตายเลยตอนเกิดยันตายรัฐดูแลหมดปะโถ ปะโถขึ้นมายังไม่ทันไรพิธาบอกแล้วทำไม่ได้ครับพี่น้อง 3,000 บาทโอ้โหมันต้องปีจะสุ่มก็ทำไม่ได้ ทำได้เหี้ยอะไร อันนั้นเนี่ยดำส้มมันเงาเงาพวกเงาเงาพวกสติตังไม่ดีพวกโง่ๆสนใจอะไรมัน ดูทำให้มันครบช่อง